สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ดนะครับผมให้หัวข้อมานี้ว่าเมื่อถูกใส่ร้ายเราต้องยอมรับความจริงอย่างนั้นก็คือว่าเมื่อเราประกาศพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเตือนสติเรานะครับว่าการดำเนินชีวิตกับคนเนี่ยนะครับมันจะต้องอดทนเยอะไม่ว่าจะเป็นกับนายจ้างไม่ว่าในครอบครัวจะต้องอดทนเพราะพระเยซูเป็นแบบอย่างแล้วยิ่งสังคมที่บ่นต่อว่าเราใส่ร้ายเราเนี่ยนะครับเรายิ่งจะต้องมีชีวิตที่ถูกต้องบางครั้งคนเข้าใจผิดเราเนี่ยนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากการสื่อความหมายมีคนพูดกันต่อต่อต่อไปทำให้เราถูกมองในภาพที่ผิดเป็นไปได้เลยครับเพราะว่าคนปัจจุบันนี้เชื่อสิ่งไม่ค่อยดีมากกว่าเชื่อสิ่งดีๆดังนั้นเองเขามักจะมองเราในแง่ผิดได้ถ้าการสื่อความหมายไม่ดีบางครั้งเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยมองคริสเตียนไม่ชัดเพราะว่าบางคนไปสื่อความหมายคริสเตียนไม่ชัดด้วยเช่นเดียวกันเช่นบางคนเทศนาออกไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคนบางคนได้ยินปั๊บก็เอาไปแปลเป็นเรื่องอื่นทั้งที่เขาฟังเพียงสามประโยคเขาไม่ได้ฟังทั้งหมดนั่นทำให้คริสเตียนถูกมองผิดไปได้แต่เมื่อเราถูกใส่ร้ายหรือมองผิดพลาดไปเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งนะครับพระคัมภีร์สอนเราบอกว่าและให้ความสำนึกผิดชอบของท่านไม่เป็นที่เหตุติเพื่อว่าเมื่อท่านถูกใส่ร้ายคนที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของท่านในพระคริสต์จะได้รับความอับอายเพราะว่าการได้รับความทุกข์เพราะความดีก็เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็ดีกว่าต้องทนอยู่เพราะการประพฤติชั่วพระเจ้าต้องการให้อันที่หนึ่งครับเมื่อถูกใส่ร้ายต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องมั่นใจไหมถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องจากจิตสำนึกถูกต้องคำว่าจิตสำนึกถูกต้องในที่นี้ไม่ได้หมายถึงมุมมองของเรานะครับแต่เป็นมุมมองที่พระเจ้าได้ให้กับเราเช่นเราได้ทำตามที่พระเจ้าบอกหมดหรือยังเช่นคนด่าเราเราได้อวยพรเขาหรือยังถ้ายังไม่อวยพรก็แปลว่ายังทำไม่ถูกต้องนั่นคือจิตสำนึกตามพระคัมภีร์เราต้องมั่นใจว่าจิตสำนึกของเรานั้นได้รับการประพรมโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์จิตสำนึกมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สร้างเราภายในโดยพระคุณของพระเจ้าทำให้เรามีกำลังเข้มแข็งและมีจุดยืนถูกต้องตัวชี้วัดคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผลของพระวิญญาณเก้าประการที่เราได้กล่าวในกาลาเทียบทห้าข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามนั่นเป็นตัวชี้วัดว่าเรามั่นใจว่าตัวเองทำถูกต้องและยังถ้ายังไม่ถูกต้องเราก็ทำให้มันถูกต้องและเมื่อเราเป็นเช่นนั้นการถูกใส่ร้ายก็จะเป็นเรื่องปกติครับเราจะมั่นใจจะเดินผ่านไปได้อันที่สองครับอาจช่วยพิสูจน์ให้บางคนได้สำนึกเขาใช้อาจจะเนื่องจากว่าอะไรครับเพราะบางคนถึงเราทำดียังไงก็ไม่สำนึกในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเพื่อว่าท่านถูกใส่ร้ายคนที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของท่านในพระคริสต์จะได้รับความอับอายในโลกนี้เขาอาจจะกลับใจก็ได้หรือในโลกนี้เขาอาจจะไม่กลับใจแต่เขาจะอับอายแน่วันสุดท้ายวันสุดท้ายเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาเขาจะอับอายแน่ในสิ่งที่เขาพูดต่อว่าเราและตอนนั้นเราเองก็ไม่ได้แคร์อะไรอีกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็จะไปอยู่กับพระเจ้านิจนิรันดรส่วนคนเหล่านั้นก็ต้องไปอยู่ในบึงไฟนรกนิจนิรันดรเช่นเดียวกันเป็นการพิสูจน์ว่าเราเองไม่ผิดนะครับมั่นคงว่าจิตสำนึกของเราถูกต้องในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกในอิสยาห์บทห้าสิบข้อเก้าบอกว่าพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตนี่แหละทรงช่วยข้าพเจ้าใครที่ไหนจะตัดสินโทษข้าพเจ้า เขาจะเปื่อยยุ่ยไปเหมือนเสื้อผ้าและถูกตัวแมลงกินหมดสุดท้ายคนเหล่านั้นจะอับอายครับเมื่อพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราเพราะเราทำสิ่งถูกต้องสิ่งที่สามครับที่เราเองทำสิ่งที่ถูกต้องเราเองต้องทำเพราะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเมื่อถูกใส่ร้ายเนี่ยนะครับเราเองจะต้องทำสิ่งที่ดีเพราะว่าทำเพราะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในข้อสิบเจ็ดบอกว่าเพราะการได้รับความทุกข์เพราะทำความดีก็เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าการทำสิ่งที่ดีอาจจะต้องทนทุกข์พระเจ้าก็พอพระทัยถ้าเรามีการมองย้อนกลับไปในบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงใช้ท่านสำหรับเหตุการณ์นี้เหตุการณ์อะไรครับบางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้ความทุกข์เกิดขึ้นกับเราถูกใส่ร้ายแต่ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก็อดทนและทำตามพระทัยของพระเจ้าต่อไปเพราะสักวันหนึ่งพระเจ้าจะเปิดเผยความทุกอย่างให้เห็นชัดกระจ่างแต่ต้องมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องพระเจ้าพรครับ